เป็นได้แค่นี้ก็ดีแล้วฉันไม่ได้หวังไว้มากมายเป็นแค่พี่น้องนะถูกแล้วเธอยังมีเขาอยู่ข้างกาย ในเวลาที่เหงาก็ทักพี่มาคุยได้ตลอด คุยคนนั้นคนนี้เธอบอกแค่พี่ไม่มีอะไรเป็นได้แค่นี้ก็ดีแล้วฉันไม่ได้หวังไว้มากมายเป็นแค่พี่น้องนะถูกแล้วเธอยังมีเขาอยู่ข้างกาย ในเวลาที่เหงาก็ทักพี่มาคุยได้ตลอด คุยคนนั้นคนนี้เธอบอกแค่พี่ไม่มีอะไรมาหลอกให้รักเราหายไปทำเอาหัวใจพี่หยุดเต้นที่พูดว่ารักแต่หลายใจหยุดเอาหัวใจไปเหยียบเล่น คุยกันมาตั้งนานเธอบอกที่คุยแค่รู้สึกดี เรามาคบกันไหมเธอบอกว่าผัวหนูไม่ให้มีจำมาแล้วในใจอ้ายหูโตบอกใครเจ้าใครก็เคยได้คือบ่อายแน่อย่ามาตัวให้ฮักหลายเดี๋ยวจะถึกแสสิตีเจ้าให้จื้อจนดากลายคุยแล้วบ่หายยังมีขายบ่คิดฮอดแท้นอและคำแพงมาเฮ็ดให้อ้ายฮักเจ้าแฮงแต่มาวันนี้เธอเปลี่ยนไปเป็นได้แค่นี้ก็ดีแล้วฉันไม่ได้หวังไว้มากมายเป็นแค่พี่น้องนะถูกแล้วเธอยังมีเขาอยู่ข้างกาย ในเวลาที่เหงาก็ทักพี่มาคุยได้ตลอด คุยคนนั้นคนนี้เธอบอกแค่พี่ไม่มีอะไรเป็นได้แค่นี้ก็ดีแล้วฉันไม่ได้หวังไว้มากมายเป็นแค่พี่น้องนะถูกแล้วเธอยังมีเขาอยู่ข้างกาย ในเวลาที่เหงาก็ทักพี่มาคุยได้ตลอด คุยคนนั้นคนนี้เธอบอกแค่พี่ไม่มีอะไรต้องตามไปแดนใด
ไม่รู้ว่าฉัน
ไม่รู้ว่าเธอจะกลายเป็นแฟนใครอ๋อขอเพียงแค่เธอนั้นยังมีแรงไป เธอทำให้ฉันนั้นไม่มีแรงใจ เอ๊ะคุยกันมาตั้งนานก็หายแล้วก็ตายจากฉันไม่รู้ว่าเธอจะหายหรือจะไปไหนเวลาที่เธอเหงาหรือว่างอยากให้โทรมาถึงแม้ว่าเธอจะมีแต่เขาก็จะไม่ไปไหนเคยพูดอะไรสัญญากันไว้รู้อยู่แก่ใจไม่เอาไม่พูดดีกว่าบ้างไหมรู้สึกยังไงรู้อยู่แก่ใจไม่เอาไม่พูดดีกว่าเป็นได้แค่นี้ก็ดีแล้วฉันไม่ได้หวังไว้มากมายเป็นแค่พี่น้องนะถูกแล้วเธอยังมีเขาอยู่ข้างกาย
เธอเจ็บ
ในเวลาที่เหงาก็ทักพี่มาคุยได้ตลอด คุยคนนั้นคนนี้เธอบอกแค่พี่ไม่มีอะไร เป็นได้แค่นี้ก็ดีแล้วฉันไม่ได้หวังไว้มากมาย เป็นแค่พี่น้องนะถูกแล้วเธอยังมีเขาอยู่ข้างกาย ในเวลาที่เหงาก็ทักพี่มาคุยได้ตลอด คุยคนนั้นคนนี้เธอบอกแค่พี่ไม่มีอะไร